ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียง จากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับรายการ
เดินทำสำนึกดีค่ะ เยาวชนยุคพอเพียง
ค่ะ วันนี้น้องเพนมีอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมบ้างคะ
วันนี้ก็มีโฮมแฮงถอนกระเทียมที่ลานนาอโศกวันเสาร์ค่ะ
ค่ะ น้องเพนคะถอนกระเทียมนี่ถอนยากไหมคะเนี่ย
ก็ไม่ยากค่ะ ถอนง่ายกว่าหญ้ามายาลาบอีกค่ะ
เหรอโอ้โหน่าสนใจจังเลยนะคะถ้าอย่างนั้นเราไปถอนกระเทียมกันเลยไหมคะ
ไปกันเล
กะกะกะเทียมกระเทียมกระเทียมโทน
ย
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเยาวชนยุคพอเพียงที่ลานนาอโศกค่ะเขาบอกว่าแสงจัดไปหน่อยแต่ก็โอเคค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่กับเยาวชนที่กำลังถอนกระเทียมอยู่นะคะไม่รู้ว่าเสียงได้ยินชัดเจนหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้ พี่นายปังฝันก็จะพาทุกท่านนะคะมาชมวิถีชีวิตพอเพียงค่ะของเด็กนักเรียนที่ลานนาอโศกค่ะซึ่งตอนนี้กำลังถอนกระเทียมอยู่นะคะโอ้โหดูสิคะกระเทียมสวยมากเลยค่ะ นัดเป็นยังไงบ้างคะถอนกระเทียมวันนี้
ก็ดีค่ะ ได้ ฝืนกิเลสดีค่ะ ร้อนค่ะ
อ๋อร้อนนะคะร้อนพอทนได้ไหมคะเนี่ย
ทนได้อยู่ค่ะ
ถอนยากไหมคะกระเทียมเห็นถอนเอาถอนเอาเลยไหนพี่ลองถอนดูสิ
ถอนไม่ยากค่ะ แต่มันก็ขาดง่ายอยู่ค่ะ
ก็ดึงขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเอ้าทำไมกระเทียมเป็นสีชมพู
อันนี้ผสมหอมด้วยค่ะ
อ๋อ
ปลูกกับหอม ก็เลยเป็นอย่างนี้
มีหอม ค่ะ น้องนัทคะ การที่เราอยู่กับวิถีชีวิตแบบปลูกอยู่ปลูกกินแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างคะเนี่ย โรงเรียนของเรา
ก็ดีค่ะ จะได้มีอาหารกินค่ะ
จะได้มีอาหารกินเห็นว่านัทนี่มาช่วยปลูกเลยนะคะท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการปลูกกระเทียมของเราปีแรก มีอุปสรรคปัญหาอะไรไหมคะ กว่าจะมาเป็นกระเทียมในวันนี้
ก็มีอุปสรรคฝนตกแล้วน้ำมันเยอะค่ะ น้ำในคูก็เลยท่วมขึ้นมาค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าการปลูกกระเทียมของเราปีนี้นะคะ ที่ลานนาอโศกเป็นปีแรกค่ะ แล้วก็เป็นการปลูกแบบทดลองนะคะ คือเราปลูกแบบไม่มีการไถใดๆค่ะ โห ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะคะ การทำนา การปลูกอะไรต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่ชาวสวนชาวไร่เนี่ยจะนิยมไถใช่ไหมคะ ไถกลบไถเพื่อปลูกต่อค่ะ แต่ว่าที่ลานนาอโศกค่ะ แปลงกระเทียมแปลงนี้นะคะ ไม่มีการไถใดๆค่ะ แล้วเราทำยังไงคะ ที่ไม่มีการไถนี่เราทำยังไงแทนคะ
ก็ช่วงนั้นฝนตกน้ำท่วมอย่างว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นดินก็จะแฉะอยู่แล้ว เราก็เอาหญ้าหรือฟางอะไรปุ๋ยอะไรแบบเนี้ยค่ะ มาลงไว้ก่อน ดินก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุไปแล้วค่ะ
อ๋อ น้องคะ ตั้งแต่ตอนที่เราเกี่ยวข้าวเลย พี่นายเห็น พอเกี่ยวข้าวเสร็จจะมีตอซังข้าว
ใช่
ค่ะ เราก็ไม่ได้มีการไถกบแต่อย่างใด เราก็แบบเห็นแม่ของนัทอะค่ะ แม่อำพานะคะ พากันลงแขก เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เกี่ยวตอซังข้าว
เกี่ยวตอซังข้าวด้วยมือค่ะ โดยไม่มีการไถมีแนวความคิดยังไงคะ
ก็ แม่ไม่อยากให้ไถค่ะ เพราะว่ามันจะมีหญ้าขึ้นเยอะกว่าเดิมค่ะ แล้วก็หน้าดินมันก็ดีอยู่แล้วไงคะ เราก็ไปพลิกเอาหญ้าขึ้นมาใหม่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นหญ้าก็จะไม่หมดสักที
ค่ะ ก็เลยมีการทดลองแบบไม่ไถอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เสียเงินเยอะด้วยค่ะ
อ๋อ
เพราะไถแต่ละรอบก็ต้องใช้รถใช้น้ำมัน ใช้แรงงาน
ก็เลยมีการแบบไม่ไถ แต่เป็นการใช้แรงงานคนในการเกี่ยวตอซังข้าวในรอบแรก ใช้เคียวเกี่ยวตอซังข้าวแล้วยังไงต่อคะ
แล้วเราก็วางกับพื้นกับดินเนี่ยแหละค่ะ ก็เรียงให้มันเต็มผืนนาเนี่ยแหละค่ะ
แล้วเราต้องมีการขุดอะไรไหม หลังจากที่เราเกี่ยวตอซังข้าวออกแล้วดินมันก็จะเป็นลักษณะแน่นๆอย่างนี้เหรอคะ
ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ไม่ได้ขุดอะไรเลย
ไม่ได้ขุดเลย แล้วการที่เราตอนที่เราเอากระเทียมปลูกลงไปเนี่ย เรามีการแบบดินมันแบบสภาพของดินเนี่ยมันเป็นแบบไหนคะ
มันก็แฉะๆอะค่ะมันก็เลยจิ้มง่าย
อ๋อ ไม่ต้องขุดไม่ต้องพรวนดินเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าการปลูกแบบธรรมชาติแบบนี้ก็สามารถทำให้เกิดผลผลิตได้เหมือนกันนะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้ 3 เดือนค่ะ จนผลผลิตกระเทียมออกมาแล้วนะคะค่ะนัทรู้สึกยังไงบ้าง มีความภาคภูมิใจไหมที่เราปลูกกระเทียมได้แล้ว
ก็รู้สึกดีใจค่ะได้ทำกระเทียมเอาไว้กินเองในชุมชนค่ะ
นัทรู้สึกไงบ้างคะว่าแบบเราเรียนอยู่กับชีวิตจริง อยู่กับภาคสนาม อยู่กับแบบทำอยู่ทำกิน อะไรอย่างเงี้ย นัทว่ามันเป็นยังไงคะ
ก็ดีค่ะ แล้วก็จะได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
ปีนี้อยู่ชั้นม.ไหนแล้วคะ นัท
ปีนี้อยู่ชั้นม.5 ค่ะ
โอ
จะขึ้นม.6
้ จะขึ้นม.6 แล้วเป็นยังไงบ้างคะ จะขึ้นม.6 แล้วรู้สึกยังไงบ้างเนี่ย
ก็รู้สึกว่าดีใจค่ะ ก็เหมือนกับกระเทียมกับหอมเนี่ยค่ะ ไม่นึกว่าจะรอดมาได้
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ คมมากเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โคกหนองนาค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับน้องเพนค่ะ เยาวชนของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังฝึกมัดกระเทียมค่ะ ดูสิคะมืออาชีพไหมคะมืออาชีพไหม <laughs> ปรากฏว่าเพิ่งมัดเป็นครั้งแรกค่ะท่านผู้ชมค่ะน้องเพนนะคะ ดูน้องเพนเป็นตัวอย่างค่ะ น้องเพนคะน้องเพนมัดกระเทียมนี่เป็นครั้งแรกไหมคะ
ครั้งแรกค่ะ ตอนนี้ก็มัดมั่วๆค่ะ
โอ้เราก็จะมั่วไปด้วยกันนะคะ แต่ว่า
มันก็ใช้ได้
มั่วมันเป็นมัด มันก็ใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะคะ มัดกระเทียมเป็นไหมคะ มัดยังไงก็ได้ค่ะ ขอให้มันเป็นมัด แล้วไงต่อคะเพน
แล้วก็มัดต่อไปเรื่อยๆ
หมายถึงว่า มัดอย่างนี้ก่อนล่ะคะ นี่ค่ะฝีมือของน้องเพนโอ้มัดใหญ่ทีเดียว เพนคะเพน มาช่วยถอนกระเทียมวันนี้รู้สึกจะได้พ่องเจ้า
วันนี้ก็ มาถอนกระเทียมก็รู้สึก ก็สนุกดีแต่ว่าพอหลังๆก็เบื่อค่ะ
เบื่ออะไรคะ
ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยอยากทำเท่า
โอ้เหรอคะ มันเป็นยังไงคะมาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
บ่ายโมงครึ่งค่ะ
โอ้ตอนนี้จะบ่าย 4 โมงเย็นแล้ว ก็นานเหมือนกันเนาะน้องเพนเรียนอยู่ชั้นป.ไหนแล้วคะ
ป.5 จะขึ้นป.6
โอ้ป.5 จะขึ้นป.6 แล้วโอ้โห เพนคะเรามาเรียนแบบ บูรณาการเนาะแล้วก็แบบใช้เรียนตามวิถีชีวิตของเราเนี่ยกับการทำงานกับการ ใช้ชีวิตอะไรแบบเนี้ยน้องเพน รู้สึกได้ประโยชน์ยังไงบ้าง
เรียนรู้ว่า เราจะ ถอนยังไงให้ เร็วที่สุด
หนึ่งคือถอนยังไงให้เร็วที่สุดแต่พี่ดูกระเทียมนี่ถอนก็ไม่ยากกันเนาะเห็นถอนง่ายกว่ามายาลับเยอะเลย
ค่ะ
น้องเพนคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่เราได้ประโยชน์จากการถอนกระเทียม หรือว่าได้เรียนสิ่งที่เราได้เรียนรู้คืออะไร
ตอนนี้เราก็เป็นชีวิตจริงใช่ไหมคะเราก็มาทำก็เท่ากับว่าเรากำลังทำในชีวิตจริงในการ เรียนรู้ไปด้วยค่ะแล้ว
โนโอ้
เราก็ไม่ได้นั่งแต่ว่าในห้องเรียน
โอ้ หมายถึงว่าที่น้องเพนกำลัง ถอนกระเทียม หรือกำลังมัดกระเทียมเนี่ย มันคือชีวิตจริงของเรา ใช่ไหมคะ มันคือชีวิตที่เราจะต้องใช้มันใช่ไหมคะ กระเทียมเนี่ยเราจะเอาไปทำกับข้าว
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาเก็บอาหารของเราเพื่อที่จะเอาไปไว้ทำกับข้าวใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้คือชีวิตจริง เพนคะแล้ววิถีชีวิตพอเพียงเนี่ย น้องเพนคิดว่ามันมีความจำเป็นอย่างไรในชีวิตของเราบ้าง
อืม เราก็ต้องกินต้องอยู่ค่ะ แล้วก็เราปลูกผักก็คืออาหารของเราเราก็ได้ กินสิ่งที่เราปลูก ค่ะก็ไม่เป็นกินใคร แล้วก็ถ้าเหลือเราก็แบ่งคนอื่นไป
โอ้ กะว่าเหลือแบ่งคนอื่นได้อีกนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าน้องเพนคะ น้องเพนดูตากล้องแล้วเนี่ย คิดว่างานเราจะผ่านไหมคะ เขาเหมือนเขาจะหลับนะคะ
วิธีการมัดกระเทียมนะคะ แล้วเราก็เอาตอกมามัดจุกมันก่อนค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ม้วน ตอก พอเสร็จแล้วเราก็ เสียบตอกเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็กลับค่ะอย่างนี้ค่ะมันอยู่อย่างนี้เราก็กลับมันอย่างนี้ค่ะ มันก็จะเป็นสวยๆอย่างนี้นะคะ ไปจึงวึงอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาตอกมัดอีกข้างค่ะ อีกรอบนึง อย่างนี้ ต้องที่จริงต้องตอกยาวกว่านี้นะคะ แต่ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ก็เลยใช้แค่นี้ แล้วก็ม้วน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  แล้วก็เสียบนะคะ จึ๊ก ก็เป็นอันเสร็จค่ะ กระเทียมน้อยของเรา
สุดยอด เป็นยังไงบ้างคะการดูแลเด็กหรือว่านักเรียนของเราค่ะตามวิถีชีวิตที่ลานนาอโศกค่ะอาโกคะ
ดูแลเด็กตามวิถีชีวิตลานนาอโศกใช่ไหม จริงๆอ่ะวิถีชีวิตลานนาอโศก ก็ อะไรเขาเรียก มองตนเป็นหลักเนาะ
ค่ะ
ทำงานกับการปฏิบัติธรรม เขาบอกว่าให้ทำงานไปด้วยแล้วก็ปฏิบัติธรรมไปด้วยทีนี้เด็กๆก็
ค่ะ
ใช้ขบวนการนี้แหละปฏิบัติธรรมไปด้วยทำงานไปด้วยปรากฏว่าครูก็รู้สึกสบายใจขึ้นตรงที่ว่าเขาเรียนรู้วิถีชีวิตที่มีการปฏิบัติธรรมไปด้วย
อ๋อ
จะเรียกว่าดื้อก็ไม่ใช่
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าทุกครั้งเวลาบอกเขาเนี่ย เขาก็พร้อมจะแก้ไขให้เราเลย
อืม
นะคะเนี่ยจริงๆแล้วคนเนี่ยนะเด็กหรือว่าใครก็ตามเนี่ยเวลามีข้อบกพร่องเราต้องมีใช่ไหม
ค่ะ
มีนะคะแต่เวลาบอกแล้วพร้อมแก้ไขเนี่ยอยู่ด้วยกันได้แน่นอน
โอ้
แบบนี้เขาเรียกไม่ดื้อ
ค่ะ
แต่มีบ้างในบางเวลาที่ว่าบอกและแก้ไขย่อมหมายถึงว่า ถอยหลังไปอีกหนึ่งก้าวคือย่อมมีข้อบกพร่อง
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อข้อบกพร่องเป็นเรื่องธรรมดาแต่คนเราพอรู้ข้อบกพร่องและแก้ไขย่อมเจริญ
ค่ะ
เด็กชุดนี้ก็เป็นเด็กที่บอกแล้วแก้ไข
ค่ะแล้วก็กำลังจะบอกว่าการที่น้องได้มา ถอนกระเทียมนะคะก็เป็นการเรียนรู้แล้วก็เป็นการปฏิบัติธรรมด้วย
ถูกต้องค่ะอย่างน้อยแล้วเมื่อกี้เขาบอกเขาเบื่อ
ค่ะ
แต่ว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาไม่ไปไหน
ค่ะ
ไม่ใช่เบื่อแล้วไปไหน
ค่ะ
เบื่อแล้วไปเล่นเกมเบื่อแล้วหนีจากตรงนี้
ค่ะ
แต่เด็กของเราเนี่ยเบื่อแล้วอยู่ตรงนั้น
หมายถึงว่าเขาบอกว่าเบื่อแต่เขาได้ต่อสู้กับความเบื่อ
ถูกต้องค่ะเขาเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่เราประทับใจเขาไงใช่ไหมเขาไม่ใช่เบื่อเสร็จเขาไปนอนกิ้งกุโลกอะไรเขาก็อยู่ข้างๆเรานี่แหละ
ค่ะ
เห็นไหมอย่างน้อยเขาได้ซึมซับว่า เนี่ยผู้ใหญ่เนี่ย อดทนเขายังไม่อดทนเท่าไหร่แต่เขาก็อยู่กับเราเขาก็อดทนระดับหนึ่งอะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะ
จะบอกว่าตอนที่นายปังฝันเป็นเด็กนะคะคุณพ่อกับคุณแม่ก็ให้ทำนาค่ะโอ้โหแดดก็ร้อนๆแบบนี้แหละค่ะตัวเองก็รู้สึกเบื่อเหมือนน้องเพนนี่แหละค่ะรู้ไหมคะทำยังไงนอนกิ้งกับคันนาเลยค่ะนอนอยู่ข้างๆพ่อแม่นี่แหละค่ะก็ไม่ใช่ว่าจะหนีไปไหนนะคะแต่มันก็มีภาวะที่เราต่อสู้อะเรายังเด็กเรายังไม่เห็นประโยชน์เงี้ยค่ะ
เหมือนกัน
แต่เราก็เห็นการฝืนของเราเนี่ยมันเป็นยังไงคะพัฒนาการของการทนการฝืนจนได้ดีอะค่ะ
ได้จนเดี๋ยวนี้ นิสัยนั้นน่ะฝืนมาแล้วมันได้ดีตรงที่ว่าเราอดทนกับอะไรได้มากมาย เห็นไหมอย่างเนี้ยเราอดทนเด็กเขาก็เดินตามเราเขาก็อดทนแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าความอดทนเนี่ยมันย่อมประสบความสำเร็จคนไม่มี
ค่ะ
ความอดทนเนี่ย ไม่มีความพบกับความสำเร็จ
โอ้แสดงว่าน้องเพนน้องนัทนี่มาถูกทางแล้ว
จะทนแบบไหนจะทนแบบเจโตคือทนแบบซื่อๆยังคิดอะไรไม่ออกกับอะไรเขาเรียกอะไรทนแบบแล้วก็ฝืนๆไปอ่ะแต่ว่ายังไงก็ได้
ค่ะ
มันได้พลังงานแห่งความอดทน
ค่ะ
จนฝ่าปัญญาจะเกิดแล้วเห็นประโยชน์แล้วมีความรู้สึกโอ้โห ได้ดีเพราะว่าได้ฝืนหรือว่าได้อดทนกับสิ่งดีๆนะที่พูดให้อดทนกับสิ่งดีๆ
ถึงแม้ว่าวันนี้น้องเพนค่ะอาจจะยังเอาประโยชน์จากการเบื่อไม่ได้ ก็ทนไปก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเนี่ยอย่างนี้แหละ
แต่ว่ายังไงตราบใดที่น้องยังอยู่ในสนามของการทนอยู่เนี่ย สักวันน้องก็จะ
พบกับ
พบกับความสำเร็จ
ถูกต้อง
เพราะว่าเดี๋ยวก็เอาประโยชน์ได้แล้วก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นเมื่อโตขึ้น
ใช่ค่ะคนเราเนี่ยเวลาประสบการณ์จะสอนไงอย่างน้อยสนามนี่เขาไม่ออกนอกสนาม พลังงานของสนามแม่เหล็กเขาก็จะดูดเขาไว้แล้วเขาก็เราไม่ได้แค่ให้เขาอดทนแต่ต่อไปเราจะให้ปัญญาเขาไปเรื่อยๆแล้วให้เขาอยู่แล้วแล้ววันหนึ่งเขาโอเค จริงๆมันก็ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวหลายรุ่นเขาก็ได้ไปเยอะเลย ปัจจุบันเขาดีขึ้นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าโอเคขึ้นเลยนะคะเนี่ย
อาโก้ตอบได้ไหมคะว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยทำไมเรามีคำถามว่าเราทำเพื่ออะไร แต่พอโตขึ้นมาเนี่ย
เราไม่คุยกับตัวเองเราไม่คุยกับตัวเองสำหรับอาโก้เองเนี่ยไม่คุยกับตัวเองแค่เดินตามเขาไปแบบนั้นแบบนั้นแล้วก็ไม่มีใครให้ความเข้าใจมากนักแต่ว่าคือใช้วิถีชีวิตไปตามสัญชาตญาณใช่ป่ะแต่ยังไม่ได้ กระตุกหรือบอกสำนึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันดียังไงใช่ไหมแล้วไอ้ปัจจุบันที่เรามาคุยกันตรงนี้เนี่ยเสร็จเราผ่านการ ด่านนั้นมาแล้วที่ว่าเราที่พูดคำว่าเราเห็นประโยชน์เนี่ยกว่าจะเห็นได้เราก็มีผู้รู้ใช่ไหมคะผู้รู้ที่ไม่ใช่พาเราเดินแบบลักษณะดุยๆดุยๆแต่ผู้รู้บอกว่าเนี่ยคือควรทำเพราะอะไรคนฉลาดสร้างอาหารอย่างเงี้ยแค่คำว่าคนฉลาดสร้างอาหารเราก็คิดออกเลยใช่ไหมเราคิดออกเฮ้ยเราอยากเป็นคนฉลาดอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าคนฉลาดต้องไปทำอะไรสร้างอาหารอ้าวแล้วนี่อะไรอ่ะ
อาหารเรากำลังสร้างอาหารแสดงว่าเราก็เป็นคนฉลาด
ใช่แค่นี้นะ มันมีไปทำงานเลยอ่ะใช่ไหมใครอยากจะเป็นคนโง่ด้วยล่ะกัน ไม่มีเห็นไหมแค่นี้เราก็รู้สึกว่าเนี่ยพอมีคนมาพูดแค่ว่าคนฉลาดสร้างอาหารแต่ตอนนั้นอ่ะพ่อก็บอกเนี่ยมันต้องทำมาหากินหรือว่าทำอะไรไปเรารู้อันนี้ก็ทำมาหากินแต่ปรากฏเรามีไฟเพิ่มขึ้นอีกหน่อยตรงที่ว่าเฮ้ยคนฉลาดสร้างอาหาร ก็เนี่ยกินนั่นแหละธรรมดาก็กินนั่นแหละใช่ไหมพอพูดคำนี้เสร็จโอ้ยเราก็ชัดเจนว่าเราน่าจะฝึกฝนให้เป็นคนฉลาดใช่ไหมสร้างอาหารอย่างเงี้ยค่ะสร้างอาหารด้วยความยินดี นะไม่ใช่แบบทำไปอย่างนั้นแหละ ทำเพื่อให้ละตัวเองเพื่อแจกเพื่อแบ่งปันโอ้โหสองสามเด้งเลยรู้สึกว่าความยินดีเพิ่มขึ้น
นี่นะคะก็เป็นผลผลิตจากลานนาอโศกค่ะ เราก็ปลูก ได้เยอะเลยค่ะวันนี้ก็มาโฮมแฮงถอนกระเทียมค่ะมีผู้ใหญ่หลายคนมาช่วยโฮมแฮงเลยค่ะแล้ววันนี้พี่นัทรู้สึกไงบ้างคะประทับใจอะไรบ้าง
ก็รู้สึกสนุกดีค่ะได้ช่วยงานผู้ใหญ่ก็ รู้ถึงความสามัคคีของผู้ใหญ่ค่ะ ก็ประทับใจผู้ใหญ่ตรงนี้แหละค่ะ
กระเทียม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 มัดโตๆใหญ่ๆน่ารับประทานถึงอกถึงใจ เรามีกระเทียมไม่ไหม เรามีกระเทียมไม่ไหมถึงอกถึงใจเพิ่งเก็บมาสดๆเลยนะคะ
นี่คือผลผลิตของลานนาอโศกค่ะ ที่ได้ช่วยกันโฮมแฮงในวันเสาร์ค่ะ ผู้ใหญ่ก็มาช่วยกันถอนกระเทียมค่ะ
โอ้โห
วันนี้นะคะ
สุดยอด
กระเทียมเยอะมากมายไปหมดเลยค่ะ
น้องเพนคะได้ข่าวว่าปีนี้ที่ลานนาอโศกของเราปลูกเป็นปีแรกด้วยนะคะ กระเทียมเนี่ยค่ะ น้องเพนมีความภูมิใจไหมคะที่เราปลูกกระเทียมได้ปีแรก
แล้วก็เป็นกระเทียมโทนด้วยนะคะเนี่ย
น่ากินทีเดียวค่ะท่านผู้ชมดูสิคะ
แต่เห็นมีคนชิมมาแล้วนะคะ เขาบอกว่ากระเทียมเนี่ยมันเผ็ดนะคะ
เผ็ดเนี่ยดีเป็นยา น้องเพนคะ วันนี้ได้มาถอนกระเทียม รู้สึกจะได้พ่อง ได้ต่อสู้กับอะไร ประทับใจอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็มาถอนกระเทียมก็รู้สึกประทับใจผู้ใหญ่ค่ะ ก็ช่วยกันถอนกระเทียมดีค่ะ ก็รู้สึกว่าขยันขันแข็งคนแก่คนเฒ่าก็ รีบมาถอนกระเทียมใหญ่เลยค่ะ
โอ้โห คนแก่คนเฒ่าก็มาด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วน้องเพนเองเนี่ย ในช่วงเวลาที่ถอนกระเทียมเนี่ย ได้ต่อสู้กับผัสสะอะไรบ้าง
ก็ความร้อนค่ะ ความร้อนแรงก็ทำให้เรามีไฟขึ้นมาอีกนิดนึง
โอ้
แล้วก็กินแรงเราไปด้วย
ขนาดนะ โอ้โห แล้วเราต่อสู้กับภาวะอากาศที่ร้อนจัดๆเนี่ย น้องเพนเนี่ย ได้ธรรมะอะไรบ้างคะ
ก็ยังไม่ได้ธรรมะอะไรนะคะ รู้แค่ว่าเราเบื่อแล้ว เราร้อน <laughs> ค่ะ แต่เราก็ทำต่อไปค่ะ ถ้าเมื่อยก็พักค่ะ แต่ถ้าเบื่อก็ทำค่ะ แล้วก็ถ้ายังไหวอยู่ก็ทำต่อได้ค่ะ
ค่ะ สำหรับพี่ไนนะคะ พี่ไนก็ประทับใจน้องเพนมากเลยนะคะ เพราะว่าเห็นเยาวชนตัวน้อยของเราค่ะ มีอาการต่อสู้กับตัวเองมากทีเดียวเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ไปไหนนะ ก็เห็นแบบนั่งพักบ้างทำบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ยังอดชื่นชมในใจเลยว่า โอ้โห เรานี่ เหมือนกับว่า โอ้ น้องเพนนี่เก่ง สุดยอดเลยค่ะ ถ้าพูดถึงความภาคภูมิใจนะ พี่ไนเนี่ยภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ปีนี้ชุมชนของเราเนี่ยสามารถพึ่งตนเองได้ ก็คือเป็นปีแรกนะคะ ที่เราปลูกกระเทียมทานได้แล้วนะคะ ทานเองได้ โดยที่ไม่ต้องซื้อค่ะ แล้วเราก็ปลูกข้าวทานเองได้แล้ว อันนี้เป็นความภูมิใจแล้วน้องเพนภูมิใจไหมคะ
ก็ภูมิใจค่ะ สิ่งที่เราปลูกเราขึ้นมาให้เราได้กินแล้วก็ใครบ้างที่จะไม่ดีใจค่ะแล้วก็ได้กินแล้วก็คนอื่นก็ได้กินด้วยค่ะ
ค่ะน้องเพนคะสุดท้ายนี้นะคะพ่อครูก็ได้บอกพวกเรานะคะว่า เราจะต้องเป็นคนฉลาดคนฉลาดในที่นี้คือฉลาดในการสร้างอาหารน้องเพนฟังพ่อครูพูดประเด็นนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีเหมือนกันค่ะสร้างอาวุธเรามากินอาวุธเราก็กินไม่ได้ใช่ไหมคะ อาหารเรากินได้ใช่ไหมคะแล้วเราเอาอาวุธไปทำอะไรก็เอามาฆ่าฟันกันเราได้อะไรบ้างล่ะคะ ก็ได้แต่การฆ่าฟันค่ะแต่เรามาปลูกอาหารแล้วก็แจกจ่ายได้แล้วก็ มีชีวิตรอดได้ค่ะ
แล้วเราก็เลี้ยงตัวเองได้แล้วก็สามารถเลี้ยงโลกได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็เป็นอาชีพที่ยั่งยืนค่ะ
สุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชมรายการของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องประมาณนี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่
สัปดาห์หน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
สำนึกดีค่ะบ๊ายบาย
กราบขอบพระคุณค่ะอะไรก็แนะนำได้นะคะ
แนะนำไปแล้วเนาะก็ประทับใจ แม่ดูแลลูกแล้วก็ให้ลูกทำเป็นด้วยเนี่ยถือว่าแม่เป็นถ้าภาษาทางโลกเขาเรียกแม่เป็นมวยเนาะไปไหนก็เอาไปด้วยเนี่ยถูกแล้วลูกก็ปลอดภัย พึ่งตัวเองก็ได้นะ เลี้ยงตัวเองได้ ถือว่ามีแม่ที่ดีลูก
ลูกแรงองอาจพยอง บอยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน โบยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา
บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ